สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาไปดูต้นไม้ที่สวิตอะแต่ไม่รู้ว่าชื่อร้านต้นไม้อะไร เนี่ยวิวบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ เราจะพาไปดู ข้ามถนนต้องมองรถด้วยนะจ๊ะแม่ วิวสวยมาก นี่ก็จะมี อะไร นี่เป็นดอกกุหลาบ นี่ก็ดอกกุหลาบ 24 แฟรงค์เลยนะทุกคน นี่ก็ต้นอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก นี่ก็สวย นี่ค่ะก็มาดูต้นไม้นะ ดูดิ ต้นไม้อย่างเยอะเลย นี่ก็จะเป็นต้นองุ่น นี่ก็จะเป็นฟาร์มต้นไม้ ไม่ใช่ฟาร์ม ก็ร้านขายต้นไม้เลย โอ้โหดูดิ โคตรสวย ลูกอะไรไม่รู้แต่สวยมากนะฮะ เยอะมาก ดูดิ บรรยากาศที่สวิตอย่างสวย อันนี้ก็อากาศร้อนนิดนึง แต่ก็ได้อยู่ นี่ก็ไปซื้อของนะฮะ อุ้ย อันนี้เหมือนลูกสาลี่บ้านเราอะแต่ว่าไม่รู้เขาเรียกว่าลูกอะไร ลืมชื่อ อะไรวะ ลืมชื่ออะไม่รู้ลูกอะไร ลืม ฮู้ต้นแอปเปิล แอปเปิลน้อยนะฮะ ลูกมัน ยังนี่ต้นอะไร ยัง ต้นอะไรไม่รู้ฮะ
Arrivo, scusi, un attimo, chiudo acqua e arrivo.
Ok. No, ja. No. Der Marco hat qui.
อุ้ย เชี่ย โอ้โห ดูดิ ลูกเยอะมาก อันนี้น่าจะเป็น เลมอน น่าจะเป็นลูกเลมอนนะคะ โอ้ข้างในนี้สวยมาก ข้างในนี้สวยมากนะทุกคน พาไปดูต้น อยู่ในดงผลไม้นะฮะ ต้นไม้ เฮ้ย อันนี้ต้น
Sì.
Meno difficile.
Sì. Andiamo da mia
Ok?
อันนี้ลูกพลับ
Ja, hai visto che uve sono qui?
กินต่อ สุก
Sì, poi c'è.
อันนี้นะทุกคนเป็นต้นแอปเปิลนะ ดูดิ โอ้โห โคตรน่ากินเลยอ่ะ น่ากินมาก แอปเปิลสดๆจากต้นเลย อันนี้ก็แอปเปิลเหมือนกัน ต้นนะฮะ ดูดิ ต้นไกลๆ อันนี้เป็นต้นพลับ ลูกพลับ ดูดิ ต้น ไป ร้อน นี้ก็ต้นกล้วยนะฮะ กล้วยสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> โอ้นี่กล้วยด่างไง อันนี้ก็มี คือแบบสวยอะทุกคน นี่ก็กล้วยด่างนะ แต่ไม่รู้ว่ากี่บาท ไปแค่นี้ ไป อันนั้นก็เป็นโรงเก็บ ที่เป็นอะไรวะ นี่ก็จะเป็นโรงเก็บต้นไม้ นี่เขาเข้ามาในโรง
You see the Chica's baby. Chica baby. That's lovely.
โรงอันนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็น มันจะเป็นต้นไม้ที่เขาไว้เพาะต้นไม้ ไม่ให้มันติดเชื้อหรือเปล่า มั่ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโซนกล้วยไม้นะ สวยมาก กล้วยไม้
Sì, bravo. Responsabile.
อือฮึ
Ok, grazie.
อุ้ย อันนี้ต้นที่มันหนีบเราอะ เอามือเข้าไปนี่หนีบขาดเลย <laughs> หยอกหยอก
Ah, ja.
Perché vuole parlare tedesco?
Ja, no,
โซนของ
No, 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 no.
No, no, piccolina c'è ancora.
Ah,
Resiste, tosta.
ja, lei dove come
È tosta. Buongiorno.
<laughs> อันนี้ก็เป็นโซนของดอกไม้ สวยมาก สวยมากเลย นี่เป็นโซนของต้น
I know that you remember, remember. I hope the memories.
อันนี้ก็เป็นดอกอะไรก็ไม่รู้สีเหลืองนะทุกคน แต่ว่าสวยมากเลย แล้วก็จะมีต้นนี้เหมือนดอกไม้อะไรหน้าบ้านเราอะดอกเทียนหรือเปล่า แต่ว่ามันไม่ใช่เนอะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าสวย อันนี้เป็นพริก พริกนี่ไม่เผ็ดเลย แบบรสชาติจืดๆอะแต่สีสันโคตรเหมือนเผ็ดเลย อันนี้เราก็ออกจากร้านแล้ว จะไปที่รถแล้วนะ